ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่โชว์ Roblox ใน map All Star Tower Defense นะครับ ผมขออนุญาตนะครับผมปรับเป็น normal ผมไม่รู้ว่าผมจะรอด ไอตัวนี้จะรอดไหมนะ ตัวนี้เป็นตัวสีดาวกระจอกกระจอกครับผม ได้มาจากการเล่นด่านที่1อันนี้ด่าน2นะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจเอามันมาใช้ เพราะมันรู้สึกเดี๋ยวพอผมรีวิวเสร็จปั๊บ มันก็คงจะถูกลบออกไปจากบัญชีผม มันจะมี skill ที่มีชื่อว่า Target ให้เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งใช้ก่อน เพราะว่ายังไม่มีศัตรู <laughs> โคตรกากอะ เอามาเยอะก่อน skill Target ฮะ ฮะ อะไรอะ อ๋อ skill ยิงอัตโนมัติ กากอะดิ <laughs> ถึงไม่ skill อัตโนมัติได้ มันกากแน่เลยอะพ่อผมรู้พ่อผมเคยใช้อยู่มันโคตรกากเลย target น่าจะเป็นการยิง damage น่าจะออกไปที่ ประมาณเยอะอยู่ ประมาณ15นะครับผม บอกแล้วอย่าไปสนใจมันนะครับผม เดี๋ยวก็ขายทิ้ง skill ยิงปืนมันก็เท่ากัน ส่วน target ก็คือยิงอัตโนมัติเลยนะครับ ยิงแบบยิงเลย ไม่ต้องมารอ skill 10วินะครับ อ๋อ skill น่าจะ10วิไหมอะเพราะ เดี๋ยว ไม่รู้อะ มาลองดู ยิง10วิครับผม โคตรกากเลยนะงั้นอะโคตรกาก แก๊สนี่น่าจะมาจากเรื่องไม่น่าใช่ เรื่อง ดากอนบีเซอร์ ไม่น่าจะมาจากเรื่องดากอนบีเซอร์จริงๆแหละ โอ้โห พี่เขานี่แบบโอ้โดนรับลำบากทีเดียวเลย กี่ตัวไม่รู้ พี่เขานี่ตายแน่นอน ดูสภาพแล้ว พี่เขานี่ถ้าเกิดเล่นจริงๆแบบตัวเดียวจริงๆเนี่ยแบบตายแน่นอนแบบ 100% น่ะ แก๊สนี่ไม่เหมาะสมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ ไม่เหมาะกับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นแต่อย่างน้อยอย่าเพิ่งวางมันเป็นตัวแรกก็แค่นั้นแหละดีแล้ว ที่ผมไม่ได้เอามันมาใช้คือตอนช่วงแรกเนี่ยผมก็เอามันมาใช้แหละแล้วก็ผมก็ขายมันไปเลยนะครับแบบว่าฟรีหรือถ้าไม่ใช่ก็ขายแหละ <coughs> What ไป อีโวน่าจะดีกว่าเอาตัวนี้ไปฟรีน่ะน่าจะดีกว่านะครับผม <coughs> ผมกำลังจะทำโทเค็นเลยอะ <coughs> กลับได้ตัวนี้มาโคตรแย่เลย แล้วผมก็รีวิวอีกตัวสีดาวอีกตัวหนึ่งด้วยนะ แล้วคือมันยิงตัวลาดด้วยนะโคตรแย่อะ
You can do
ฮะ วินาทีการยิง9นาที ใครมันจะไปแบบรับไหวอ่ะ
ตัว
ฮะ
แทนรายละเอียดอุปกรณ์ ที่ไม่สมบูรณ์
What? What the what the what the what is that? What is that? What the pool?
ค่ะ คอหอย ทอถุงแปลว่าหอย ลำไส้ทวารหนัก ค่ะคอหอยวรรณหาร ลำไส้ คอควายขนมไส้